สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความกรุณาปราณีใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธา ที่กำลังรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์ได้ให้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เรา มีชีวิตมีลมหายใจสามารถที่จะ ตื่นขึ้นมาประกอบคุณงามความดีทำอามานอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พระองค์ได้ให้เรา กลับมาสู่ช่วงของการเรียนรู้ เรื่องราวนะครับเกี่ยวข้องกับอัลอิสลามนะครับซึ่งในวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดพูดคุยกันนะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนี่ย ก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ อิสลาม นะครับประวัติของบรรดาบุคคลที่ เสียสละ เพื่อให้อิสลามนะครับได้แผ่ขยาย นะครับได้ แผ่ออกไปนะครับอย่างกว้างขวางจนกระทั่งถึง ขั้นว่าอิสลามเนี่ยเดินทางมาถึงยุคของเรา นะครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนเราจึงมาเรียนรู้นะครับรับฟังนะครับไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับชีวประวัติของบุคคลสำคัญ นะครับในประวัติศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติของบรรดาซอฮาบะห์ก็ดีนะครับบรรดาตาบีอีนบรรดาตาบิอะตาบีอีน นะครับซึ่งบุคคลต่างๆเหล่านั้นนะครับเราเรียกว่านะครับซะลัฟ นะครับชาวซะลัฟ นะซึ่ง สิ่งที่เราจะมาดูกันนะครับในวันนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับตาบีอีน นะครับเกี่ยวข้องกับตาบีอีนซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับในสิ่งที่ผมได้บอกกับท่านพี่น้องไปก่อนหน้านี้ก็คือมีสามยุคสามสมัยด้วยกัน ซึ่งยุคแรกนะครับเป็นยุคที่เรียกว่ายุคของซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือยุคของสหาย ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ซึ่งซอฮาบะห์ก็คือบรรดาบุคคลที่ท่านได้เจอท่านได้เห็นได้พบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแม้ว่าจะเพียงครั้งเดียวก็ตาม นะครับครั้งเดียวก็ตามในชีวิตพร้อมกับอีหม่านศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา เขาคนนั้นถูกเรียกว่าซอฮาบะห์ของท่านนบี นะครับนี่เป็นยุคของซอฮาบะห์ก็คือหนึ่งร้อยปีแรก และในยุคที่สองนะครับหนึ่งร้อยปีที่สองก็คือยุคของตาบีอีน นะครับยุคของตาบีอีนเป็นยุคที่สอง ซึ่งตาบีอีนก็คือบุคคลที่ไม่ทันได้เจอกับท่านนบี นะครับไม่ทันได้เจอ แต่ทันได้เจอกับซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือยุคที่สองยุคตาบีอีน และในยุคที่สามนะครับหนึ่งร้อยปีที่สามเนี่ยนะครับโดยประมาณนะครับก็คือยุคของตาบิอะตาบีอีนซึ่งตาบิอะตาบีอีนนั้นเนี่ยคือบุคคลที่ไม่ทันได้เจอกับซอฮาบะห์นะครับไม่ทันได้เจอกับซอฮาบะห์แต่ทันได้เจอกับบรรดาตาบีอีน ซึ่งมาพร้อมกับอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่เป็นสามยุคสามสมัยสามยุคสามสมัยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการันตีนะครับการันตีว่าคอยรุลกูรูนหรือคอยรุนนาสกอรนีซุมมัลลซีนยะลูนะฮุมซุมมัลลซีนยะลูนะฮุม เป็นสามยุคสามสมัยที่ ถูกเรียกว่าคอยรุน ดีที่สุดประเสริฐที่สุดนะครับ นั่นคือยุคของซอฮาบะห์ตาบีอีนและตาบีอะตาบีอีน นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับพี่น้องเราก็ อยู่กันนะครับในช่วงของการศึกษาประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ยในช่วงสมัยของตาบีอีน ก่อนหน้านี้เราพูดคุยไปหลายๆท่านด้วยกัน นะครับหลายๆท่านด้วยกันในยุคของตาบีอีนเนี่ย พี่น้องสามารถติดตามรับชมได้นะครับรับฟังได้ นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มนะครับ อีกหนึ่งท่าน นะครับอีกหนึ่งท่านผู้เป็น อิหม่าม นะครับผู้เป็นอิหม่าม เป็นบุคคลที่ ผู้รู้อาลิม นะครับเป็นบุคคลที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนตะวาดุ เป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าคนวะเราะ คนที่เคร่งเคร่งครัดในศาสนาอิสลาม นะครับอย่างมากเลยคนหนึ่ง นะครับไม่สนใจซุฮดันอานิดดุนยา ก็คือไม่สนใจไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่หมกมุ่นอยู่กับในเรื่องของดุนยา บุคคลคนนี้ที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือ ท่านอิหม่ามนะครับที่มีชื่อว่าท่านฮัสซันอัลบัศรี พี่น้องหลายๆท่านอาจจะคุ้นหู พี่น้องหลายๆท่านอาจจะได้ยินชื่อของท่านนะครับมาก่อนหน้านี้ก็คือท่านฮัสซันอัลบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ นะครับท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์คำกล่าวหลายๆท่านของท่านหลายๆอย่างของท่าน นะครับคำสอนนะครับที่เป็นเป็นคำที่เขาเรียกลึกซึ้ง นะครับเป็นคำที่ลึกซึ้งและสามารถนำมาเป็นบทเรียนได้อย่างดีนะครับสำหรับพวกเรา หลายๆหลายๆอย่างออกมาจากคำพูดของท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบัศรี นะครับอย่างที่ผมบอกไปท่านเป็นอิหม่ามผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเป็นอิหม่ามผู้ยิ่งใหญ่จนกระทั่งว่า นะครับจนกระทั่งว่าในยุคหนึ่ง นะครับในสมัยของท่านเนี่ย นะครับมี บุคคลเป็นมุสลิมนะครับเป็นกษัตริย์องค์หนึ่งนะครับกษัตริย์ท่านหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าท่าน มัสลามะห์บินอับดุลมาลิก ได้ถามกับ คนในบริวารนะครับที่ชื่อว่าท่านคอลิดบินซอฟวาน นะครับถามว่าฮัดดิษนียาคอลิดอานิลฮัสซันิลบัศรีฟะอินนีอะซุนนุอันนะกะตะริฟุมินอัมริฮิกะซีรอน ท่านมัสลามะห์บินอับดุลมาลิกเนี่ยได้ถามกับท่านคอลิดบินซอฟวานว่า ได้ขอร้อง โอ้คอลิดได้โปรดเล่าให้ฉันฟังหน่อย ได้โปรดเล่าให้ฉันฟังหน่อยเกี่ยวข้องกับท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบัศรี กับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าท่านฮัสซันบัศรีเนี่ย เพราะฉันคิดว่าท่านนั้นเป็นบุคคลที่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวของท่านฮัสซันบัศรีเนี่ยมากที่สุดแล้ว ได้โปรดเล่าให้ฉันฟังหน่อย ท่านคอลิดบินซอฟวานจึงเล่าว่าอัสละฮัลลอฮุลอามีรขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานสิ่งดีงามให้กับท่านอานะคอยรุมัยยุคบิรุกะอันฮุบิอิลมินฟะอานะจารุฮูฟีบัยติฮิวะอะละมุอะฮลัลบัศเราะติวะ อะฮลัลบัศเราะติบิฮิ ฉันนั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่รู้จัก ฉันนั้นเนี่ยรู้จักท่านฮัสซันบัศรีเป็นอย่างดี สามารถบอกเรื่องราวของท่านของของชายคนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ท่านมัสลามะจึงบอกว่าฮาติมาอินดะกะยาคอลิดอันฟะกีฮิลบัศเราะห์ ดังนั้นท่านจงบอกฉันหน่อย เกี่ยวกับชายคนนี้ที่ชื่อว่าฮัสซันบัศรีนะครับท่านมัสลามะได้ตอบ ท่านคอลิดจึงตอบกับกษัตริย์ท่านนั้นว่าอินนะฮูอุมรุอุนซะรีเราะตุฮูกะอาลานียะตุฮู ท่านคอลิดบินซอฟวานนะครับ บุคคลในสมัยนั้นเนี่ยได้บอกได้เล่าเกี่ยวกับท่านฮัสซันอัลบัศรีว่า แท้จริงเขานั้นเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ซะรีเราะตุฮูกะอาลานียะติฮิ ไม่ว่าจะ อยู่ในช่วงลับๆหรือในช่วงที่มีผู้คนอยู่มากนั้น เขานั้น เหมือนกัน เหมือนกันหมายถึงไม่ว่าจะอยู่ในที่โล่งที่แจ้งที่มีคนเยอะมากมายเพียงใด นะครับเขาก็ปฏิบัติอามานอิบาดะห์ หรือจะอยู่คนเดียวซะรีเราะห์ อยู่แบบลับๆคนเดียวเขาก็ยังคงปฏิบัติอามานอิบาดะห์ซะรีเราะตุฮูกะอาลานียะติฮิ วะกอลุฮูกะฟิอลิฮิ คำพูดของเขานั้นเหมือนกับการกระทำของเขา หมายถึงปฏิบัติตามในสิ่งที่เขาพูด อิซาอะมะรบิมะรูฟินกานะอามัลันนาซิบิฮิเมื่อท่านฮัสซันบัศรีได้สั่งใช้ให้ผู้คนทำสิ่งหนึ่งเขานั้นจะเป็นบุคคลแรกเป็นบุคคลที่ปฏิบัติสิ่งนั้นเนี่ย เป็นคนแรก ไม่ทิ้งแน่นอน ทำเหมือนกับสิ่งที่เขาพูด วะอิซานะฮาอันมุนกะรินกานะอัตรอกันนาซิละฮู แต่ถ้าหากว่าเขานั้นได้ห้ามปรามมนุษย์ นะครับคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ให้ทำสิ่งใดเขานั้นจะเป็นบุคคลแรกเช่นเดียวกันที่จะละทิ้งสิ่งสิ่งนั้น วะละกอดรออัยตุฮูมุสตักนียันอานินนาส และฉันนั้นเนี่ยเห็นเขานั้นเนี่ยไม่ได้มีความต้องการเลยไม่ได้มีความต้องการใน ตัวของมนุษย์คนใดเลย ไม่ต้องการผู้คน นะครับไม่ได้ไม่ได้มีความต้องการในในในตัวมนุษย์ซาฮิดะนะอัมมาฟียะดัยฮิฟีไอดีฮิม และสิ่งที่มนุษย์ครอบครองนั้นเขาก็ไม่ได้มีความปรารถนาใดๆวะรออัยตุนนาสมุฮตาจีนอิลัยฮิฏอลิบีนมาอินดะฮูแต่นะครับแต่ผู้คนทั้งหมดผู้คนทั้งหมดต้องการตัวเขา ต้องการความรู้ที่เกิดขึ้นจากตัวของเขา นะครับ นั่นนี่คือคุณลักษณะของท่านฮัสซันบัศรีที่ท่านคอลิดบินซอฟวานได้เล่าให้ กับกษัตริย์ได้ฟัง ฟะกอละมัสลามะ กษัตริย์มัสลามะได้ตอบว่าฮัสบุกยาคอลิดพอแล้วพอแล้วโอคอลิดพอแล้วไกฟะยะดิลลุกอมุน กอมุฮาซาฟีฮิม ไกฟะยะดิลลุกอมุฮาซาฟีฮิม ผู้คนผู้คนที่มีชายคนนี้อยู่กลุ่มคนที่มีชายคนนี้อยู่ชายที่มีคุณลักษณะดังที่ท่านได้กล่าวเนี่ย พวกเขานั้นเนี่ยจะหลงทางได้อย่างไร พวกเขานั้นจะหลงทางได้อย่างไร นี่เป็นนี่เป็น ส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ชายคนหนึ่งเนี่ยได้เล่าได้บอกเกี่ยวกับคุณลักษณะของท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบอศรี แต่ผมอยากจะนำท่านพี่น้องไปสู่ในช่วงของ ช่วงแรกนะครับช่วงแรกที่ท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบอศรีเนี่ยได้ถือกำเนิด นะครับได้ถือกำเนิดว่าท่านนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากครอบครัวในรูปแบบใด เกิดจากพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรเกิดที่ไหนนะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้อง เรื่องราวนี้นะครับของท่านฮัสซันอัลบอศรีเนี่ยนะครับได้เริ่มต้น นะครับจากชายนะครับคนหนึ่งที่มีชื่อว่ายาซาร์ ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าท่านยาซาร์ นะครับเป็นพ่อของท่านฮัสซันบัศรี เขานั้นเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง นะครับเมืองเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่าไมซาน เมืองไมซานนะครับเป็นเมืองวะฮียบัลดะตุลวาซิอะตุลกะซีเราะตุลกุรอวันนัคลิบัยนันบัศรวัลวะวาซิด เมืองไมซานเนี่ยเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะครับมีความกว้างมีหมู่บ้านเล็กๆมากมายในเมืองนั้น นะครับหมู่บ้านเล็กๆเยอะเลยมีต้นไม้อยู่ข้างในนะครับอุดมสมบูรณ์เมืองนี้ตั้งอยู่ระหว่างเมืองบัสเราะห์กับเมืองวาซิด นะครับ เอาง่ายๆก็คือนะครับอยู่ในโซนของซีเรียในสมัยนี้เนี่ย นะครับอยู่ในชามซีเรียนั่นแหละครับ นะครับ และในขณะนั้นเนี่ย ในช่วงช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของอ่า ช่วงหลังจากที่นะครับยุคสมัยของท่านอุมัรบินคอตตอบ เป็นคอลีฟะห์นะครับ ท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นคอลีฟะห์นะครับเป็นช่วงของการแผ่ขยาย นะครับเป็นช่วงของการแผ่ขยายของอัลอิสลามนะครับอิสลามเนี่ยเดินทางไปทั่ว นะครับ จนกระทั่งว่าอิสลามเนี่ยนะครับนำทัพ นะครับมุสลิมเนี่ยนำทัพไปจนกระทั่งถึงเมืองไมซาน เมืองไมซานนะครับเดินเท้า และหลังจากนั้นเนี่ยมนุษย์มุสลิมได้สามารถพิชิตเมืองไมซานได้ และก็หลังจากพิชิตชนะสงครามเรียบร้อยเนี่ยแน่นอนนะครับในสมัยก่อนก็จะมีเป็น ทรัพย์เป็นเสบียงเป็นเฉลยเนี่ยเป็นทรัพย์เยอะแยะมากมายกอนีมะ นะครับเป็นกอนีมะภาษาอาหรับเรียกว่ากอนีมะก็คือทรัพย์เฉลย นะครับหลังจากที่ชนะสงครามเรียบร้อยแล้วผู้ชนะจะได้มีสิทธิ์เอาทรัพย์สินของผู้แพ้ นะครับเอามาได้เป็นทรัพย์เฉลยนะครับเป็นทรัพย์เฉลยอ่าไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นทรัพย์สินรวม ไปถึง คนด้วย มนุษย์ด้วยผู้คนด้วยนะครับเป็นเฉลย นะครับเป็นเฉลยนะครับซึ่งในหมู่เฉลยนะครับกลุ่มนั้นในเมืองไมซานเนี่ยมี ท่านยาซาร์ ท่านยาซาร์พ่อของท่านอิหม่ามฮัสซันบัศรีอยู่ด้วย และภรรยาของท่าน นะครับชื่อว่าคอยรอ แม่ของท่านอิหม่ามฮัสซันบัศรีนะครับ ท่านยาซาร์กับคอยรอเนี่ย นะครับ ท่านยาซาร์กับคอยรอเนี่ยเมื่อเดินทางมาถึง เมื่อเฉลยเดินทางมาถึงเมืองมะดีนะห์นะครับมุสลิมเนี่ยเดินทางกลับมายังเมืองมะดีนะห์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีการแบ่ง มีการแบ่งเขาเรียกแบ่งทรัพย์เฉลยนะครับแบ่งให้กับคนนี้คนนี้คนนี้ผู้ที่มีสิทธิ์รับ นะครับจนกระทั่งว่า ท่านยาซาร์เนี่ย นะครับท่านยาซาร์นะครับ กลายเป็นได้ตกนะครับเป็น ทรัพย์นะครับของท่าน เซด บินบินท่านเซดบินซาบิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ นะครับ อ่าหมายความว่าท่านเซดบินซาบิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้ได้รับมานะครับท่านยาซาร์มานะครับจากส่วนของ ทรัพย์เฉลย นะครับรับมาแล้วเนี่ยแน่นอนกลายเป็นทาส เป็นคนรับใช้เป็นเป็นทาสแน่นอนแต่ท่านเซดบินซาบิตฟะอาตะกอฮูฟะอัศบะฮะมินมาวาลีฮิ ท่านเซดบินซาบิตเนี่ยรับมาจากครับจากทรัพย์เฉลยแล้วเนี่ยปล่อย ท่านยาซาร์เป็นอิสระ ปล่อยอิสระเลย นะครับนี่เป็นความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ตะอาลามอบให้ นะครับปล่อยเป็นอิสระอะตะก็ และหลังจากนั้นแต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยก็ ท่านยาซาร์ก็ยังคงครับเขาเรียกรับใช้นะครับคอยดูแลนะครับเป็นเมาลาอ่าเป็นเมาลาเป็นคนดูแลเป็นทาสที่ ที่ถูกปล่อยจากนายคนนี้เนี่ยก็ยังคงรับใช้นายคนนี้อยู่นะครับ นี่ก็คือในส่วนของยาซาร์ และในส่วนของคอยรอเนี่ย นะครับภรรยาเนี่ยนะครับ คนที่รับไปเนี่ยก็คือเป็น ภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ชื่อว่าอุมมุสลามะห์ นะครับท่านหญิงอุมมุสลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮารับไปเป็นนะครับ เป็นคนรับใช้ นะครับเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันนะครับก็ท่าน หญิงอุมมุสลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยก็ได้ปล่อยเธอเป็นอิสระเช่นเดียวกัน อ่านะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่า เธอเป็นทั้งสองคนเนี่ยพ่อและแม่เนี่ย นะครับทั้งยาซาร์และก็ไมคอยรอเนี่ย เป็นทรัพย์เฉลย และก็ได้กลายเป็น เป็นทาสนะครับแต่ก็ได้ถูกปล่อยให้เป็นอิสระ นะครับแต่ในขณะนั้นเนี่ยในขณะที่ ท่านคอยรอกับยาซาร์เนี่ยได้ถูกจับและเดินทางมายังเมืองมะดีนะห์เนี่ยในฐานะเฉลยเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยท่านคอยรอเนี่ยนะครับก็ ถือเขาเรียก ตั้งครรภ์นะครับตั้งครรภ์นะครับท้อง แน่นอนเลยครับก็คือตั้งครรภ์คือในท้องก็คือท่านอิหม่ามฮาซันอัลบัศรีแต่เรื่องราว นะครับเรื่องราวของ สามีภรรยา นะครับสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยระหว่างท่านยาซาร์กับ ท่านคอยรอเนี่ย จะเป็นอย่างไรผู้เป็นพ่อและแม่ ของอิหม่ามผู้ยิ่งใหญ่นะครับในอนาคตเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับฝากพี่น้องติดตามนะครับฝากพี่น้องติดตามเรื่องราวของท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบัศรีนะครับติดตามรับชมและรับฟังได้ในตอนถัดไป วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม